ตั๊กแตน ชลดากลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แฟนคลับมีเมตตาทำสิ่งนี้ให้ หากใครจำได้เอ ศุภชัย ศรีวิจิตร เคยซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้กับตั๊กแตน ชลดา เพื่อนำไปใช้ร้องเพลงตามงานต่างๆ ทำเอาสาวตั๊กแตนก็ปล่อยโฮออกมาด้วยความดีใจ และก้มกราบคุณพี่เอ ทั้งน้ำตา ลิขสิทธิ์เพลงที่พี่เอซื้อให้จะสิ้นสุดในวันที่ 30 กันยายนนี้ ล่าสุดก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ครั้งนี้มาจากแฟนคลับที่ซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้ร้องต่ออีก 1 ปี มีผลวันที่ 1 ตุลาคม 2566 สิ้นสุด 30 กันยายน 2567 ตั๊กแตนได้กล่าวขอบคุณทั้งน้ำตา เป็นเรื่องเซนซิทีฟของตนจริงๆ เคยประกาศบนเวทีว่าอย่าให้มีใครซื้อลิขสิทธิ์เพลงให้แตนอีก แตนไม่อยากให้สายตาคนที่มองแตนอยู่ตรงนั้น ว่าแตนมีเงินแล้วทำไมไม่ซื้อเอง ทำไมต้องให้แฟนเพลงหรือว่าคนอื่นซื้อให้ แตนไม่อยากให้คนมองแตนแบบนี้ เพราะเรื่องบางเรื่องเรามีเงินก็ไม่หมายความว่าจะซื้อได้ ได้กล่าวขอบคุณทางค่ายว่าขอบคุณ GMM ที่ยอมขายลิขสิทธิ์เพลงให้แฟนเพลงของตั๊กแตนมาให้ตั๊กแตนร้องค่ะ เธอได้โพสต์ความในใจใน Facebook ว่าขอบคุณมากนะคะสำหรับความรักความเมตตาที่พี่จุ๋มมีให้กับแตน จุ๋มเพิ่มทรัพย์วัสดุก่อสร้าง พูดไม่ออกเลยค่ะ เพราะมีหลายสิ่งอยู่ในหัวมาก ทำอะไรก็ไม่ถูกเลย จะมีสักกี่คนที่รักเราแบบนี้ แตนจะรักษามิตรที่ดีแบบนี้ไว้ให้นานที่สุด เพราะสิ่งที่หายากที่สุดก็คือความจริงใจของคน ขอบคุณที่รักแตนนะคะ